วันนี้วิชาชุมนุมเราจะมาเรียน เรื่องคำพื้นฐานในภาษาไทยแต่ครูมีเกมมาให้เล่นก็คือบิงโกอะไรคะ
บิงโกโจ๊ะโจ๊ะค่ะ
บิงโกโจโจนักเรียนก็คงเคยเล่นกันไปแล้วเปิดกล่องสิคะเด็กๆเปิดกล่องมีอะไรบ้างเอ่ย ในกล่องเราก็จะมีนะคะ1เล่มบัญชีคำพื้นฐานป.3 2แผ่นบิงโกที่ว่างเปล่าที่นักเรียนต้องเติมอะไรลงไป
เสือค่ะ
เติมคำพื้นฐานลงไปนะคะแล้วก็ถือ ตัวนี้จะเป็นหมากบิงโก ที่นักเรียนจะต้องเอาไปวางในแผ่นบิงโกที่นักเรียนมีคำนั้นนะคะ หัวหน้าห้องแจกเพื่อนได้เลยค่ะแจกอุปกรณ์นักเรียนได้เล่มบัญชีพื้นฐานเล่มนี้ทุกคนหรือยัง เปิดวันนี้เราจะเรียนภาษาไทยตั้งแต่คำที่51ถึง75คำที่51ถึง75ค่ะ เจอหรือยัง นักเรียนจะสังเกตว่าคำที่51ถึง75อยู่บนวงล้อของวงล้อสุ่มแล้วใช่ไหมคะ เราเคยเล่นบิงโกมาหลายรอบแล้ววันนี้เราจะจริงจังนิดนึง นักเรียนเห็นแผ่นบิงโกหรือยังคะแผ่นนี้ค่ะชูขึ้นหน่อย เราเขียนคำที่51ถึง75ลงไปเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มหมุนวงล้อบิงโก รอบแรกกันเลยนะคะ หัวหน้าห้องมาเอาหมากบิงโกไปแจกเพื่อนค่ะเปิด เดี๋ยวครูจะมาหมุนวงล้อรอบแรกกัน อยู่ในความสงบและตั้งใจดูถ้านักเรียนมีคำไหนให้นักเรียนใช้หมากบิงโกที่เพื่อนแจกมาวางทับลงไปนะคะ เราไปดูคำแรกกัน คำแรกจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาหมุนวงล้อไปพร้อมกันนะคะ ถ้าวงล้อหยุดที่คำไหนถ้านักเรียนมีให้นักเรียนใช้ ตัวหมากบิงโกวางทับได้เลย คำว่าอะไรเอ่ยพูดพร้อมกันเลยดังๆนะ คำว่า กะหล่ำปลีใครมีให้เอาหมากบิงโกไปวางไว้เลยนะคะ ครูจะหมุนเป็นรอบที่สอง อาจจะเป็นคำอะไรบ้างใครเหลืออีกหนึ่งคำยกมือค่ะยกมือ เหลืออีกหนึ่งคำเป็นคำว่าอะไรเอ่ย คำว่าการ
บิงโกค่ะ
เด็กหญิง ปิ่นบิงโกแล้วค่ะยืนให้เพื่อนดูบิงโกแล้วได้ผู้ชนะบิงโกรอบแรก เดี๋ยวเราจะเริ่มรอบที่สองมาอีกครั้งนะคะเริ่มมา เหลืออีกคำสุดท้ายใช่ไหมคะเรามาลุ้นวงล้ออีกครั้งหนึ่ง จะเป็นคำที่เราต้องการไหม ตกคำว่า กะปิ เราเจอผู้บิงโกสามขอยืนขึ้นยืนขึ้น เก่งมากบิงโกเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นใหม่อีกครั้งนะคะ กาฬสินธุ์ใครบิงโกแล้วยกมือเลยค่ะ
บิงโก
วันนี้เรามีผู้บิงโกสองคนแล้ว เราก็เล่นเกมบิงโกอะไรเอ่ยบิงโกอะไร สนุกไหมคะ ได้ความรู้ไหมเอ่ย เราก็ได้ความรู้ในเรื่องคำพื้นฐานในภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยววิชาชุมนุมครั้งหน้าเราจะมาเล่นเกม
บิงโกโจ๊ะโจ๊ะบิงโกโจ๊ะโจ๊ะ
ค่ะเราจะมาเล่นบิงโกโจ๊ะโจ๊ะกันอีกครั้งสำหรับวันนี้บ๊ายบาย